หน่อไม้หน่อไม้
โอ้ยหน่อไม้งามๆ
เกษตรเด้อ
สบายดี
ขายหน่อไม้เกษตร
หานเจ้าหะ
ซื้อบอก
เออ
ซื้อคอยสิเฮ็ดมัดให้ขาย
ซื้อปัดเอาไปกินทางเลยยังไปทางหน้าอยู่โอ้ยผู้ปอกก็
ซื้อให้ค่อยปอกให้กินก็ได้คะแนนซื้อ สัมภาษณ์รถคอย
อันนี้ห้านน้องเลยฮะ ห้านเจ้าบะ
หาลาวนี้
เออ
ลูกสาวลาว
ไม่หาค่อย
ลูกสาวเจ้า
ลูกเซี่ยว
ลูกสาวลาวบ่กัน
ใส่ไม่เท่าอยู่ไซไม่เท่าอยู่ไซ
ได้ไปเท่าก่อน
เอออย่าพูดบ่
แท้ตัวนั้นตัวนี้ไม่เท่าปลอม
เออไม่เท่าปลอมบ่
บ่แม่นป้อมตัวกับบ่ปานนะบ่
เท่าแท้
เมเซี่ยวอ่ะ
เที่ยวกับไม่เท่ากัน
เท่าปลอมบ่ปลอม
เฮาเฮ็ดขายบ่นี่
เออ
เฮ็ดมัดเท่าเลย
เอ็มมาสิพัน
พอได้ขายอยู่เนาะเป็นโลขาย
จักเล่บ่ทันได้ไปขายจากเทือหากันเอ็ดเดือนนี้แหละ คนพี่บ้าพักมา
อิ๊วทะลกนะ
คนดีละเกียมสิไปขาย
แล้วคนผีบ้าคือเดียวนะคนผีบ้ามาขายมาพักคนผีบ้าก็มาขาย
หนวดใหญ่เนาะล่ะ
ว้าวเลย
น้องซื้อหยังก็
ซื้อวัน
เด้มีคนซื้อซอยนี่
ซื้อวัน
น้องวัน
คนมาแซ่บแกงสักกระดูกหมูน่ะ
บ้านรถแก้วบ่นี่
โดย
เป็นยังพอน่ะ
ล้มรถสแต็กแดงห้าเหล้าล้มรถ
เมาบ่
มีแต่กันนี่ละโปย
แต่เมาแล้วบ่มีอย่างเดียวดอกกินเหล้าแล้วมีแต่เมาหมดเท่านั้นแหละ
ไอ้นี่ไม่กิน
บ่เมาว่าบ่เมาบ่มี
สแต็กแดงห้าแล้วมันเมา
เมาบ่เมาแล้วบ่
ตาหยอดใหญ่เนาะปานได้จึงได้พอเก่งเนาะ
อ๋อก็ปอกอะไร
พอแห้งล่ะเป็นสมุน
ร้อยแล้วไหมนี่กินรส
เนาะตามเบิ่ง แซ่บบ่
แซ่บต้มกระ
เอ้า
นึ่งกระแซ่บนะไหมนี่น่ะ
นึ่งให้เต็กเส
ผมแซ่บ
เอาไม่เกษตรแล้ววะนี่
แม่กระเสดเบอร์เอามาแตะหัวภูพุ่นเบอร์
เอ้า
จะมาพวกกันพักมาแต่เรามาแต่
หัวปูโลนึง12,000น่ะ
โอ้
อันนี้มันเลิศมัดซ้ำนั้นมัน
ยันว่าหาแถวภูเฮานี่
บ่มี
มีเด้อบ้านแก้มเฮาเด้อ
อืม
นากายพุ่นบ่
โอ้พักเทินผู้แลไอ้
จัดเมนอยู่ไหนตามเบิ่ง
ใกล้ขึ้นเฮือนนะ
มีไหม
มีดอนแก้วมีเด้อนี่มีเมือง
น้องก็ปิดมานิดนึงล่ะปิดมานิดนึงเนาะยับมานิดนึง
ส้มได้ไก่
ยับมานิดนึงเออยับมานิดนึง
ยังไม่ใส่
บ่ปิดหน้าพี่นิดนึงนะเออ
ใกล้ขึ้นเฮือนกินปลาฮะนะ
ไก่ขึ้นเงินกินปลาไล่แด้
เนาะ
สาวบ้านดอนแก้วแม่นบ่
แม่นแหละ
บ้านดอนแก้วเนาะ
แต่คนขี้ร้ายวันนี้
มีแต่ผู้งามมีแต่ผู้งามเลย
สัมภาษณ์กันนี่นู้
มีแต่ผู้งามกาดี
สาวพรนี่
กันเยอะที่สองสามเทื่อละดิ
สาวพรอันนี้ฮะน่ะ
สาวพรน่ะ
สาวพรคนช่วย
อยู่ผัวให้ใด
สาวพรคนช่วยพร้อมโสดพร้อม
น่า
ไปสนใจจีบเลย
ไข่เบอร์ไข่เบอร์เบอร์ได้ต้นมัดนึงเด้
เอาแถวบ้านนี่บ่มีฮะ
โอ้ยเขาใจมันแข็งเรา
สนใจจีบเลย สาวพรคนโสด
แถวแล้วบ่มีทำไมเนี่ยนะเอาจะนำเพิ่มเขา
เด้อเด้อหลังเด้อหลังเด้อไปคงที่ก่อน คนบ่ลึงได้มาคงที่ก่อน
เป้ามันพากมา
ไม่ขัวเราว่า
เบลอพากมาส่งเป้าบ้านละตายเฮิดไทยเอาสาวห้าละเฮาละบ่ไทย50
โอ้ยอดใหญ่อีหลีเนาะ
บ่อย เมียเราพ่อ
ยอดใหญ่อีหลีได้อ๋อใหญ่อีหลีทำผสมไปหน่อไม้เนี่ย
10 พัน
คักเลยหน่อไม้อันนี้ละ100%นะแซ่ หน่อไม้กระแสนซื้อมาก็จะว่า
เบ็ดสไลด์ดูแล่ปเอาในจุใจมัน
มาทางเลยนี่มาแต่วางเห็น
มาแต่หูฟู
ลิงทอมัดอะไร
มาทางห้องวางเห็น
ลาเปาะเปาะลา
ยัง
แกง อันนั้น
ญาติบ่สัมผัส ญาติละญาติเว้า
งาน
นั่นล่ะ
กองอยู่ค่ะ
ในใดยังโสดอยู่เหรอวะ
โสด
โสดสนิท
แต่โสดบ่มีผัวแต่มีลูก
โสดสนิทลาวหั่น
จะคนลูก
ของความเด้มันเว้าย้องฮะ
เด้อทะลุนะผู้สาวกัน
บ้านี่
อันได้ลูก
โอ้ละมักม่วนอีหลีใด โอ้เรา
ค่อยนี่โสดสนิทหันหักลูกติดสองคนพยาได้
อ่าน
สะพอคนสวยนี่นะโสดนะ
บ่
คอนบ้าแม็กซิ
แกงตัวแรงจะคนกินตัวแรง
5 คน 4-5 คนนี่แหละ
สี่ห้าสามบ่
3-4 คน
สี่คน
สี่คน
สี่เลอโต
ให้อายกินน้ำได้บ่
ได้
ตัวแรงอายสิมากินน้ำตัวแรง
จันทร์อีบันบ่มีเพิ่น
มันต้องไปพุ่นหมดเลยนะมันนี่นะ
นี่ได้เอา
นี่ได้
บ่มีบ้านนอนมานอนเฮือน
มื้อนี้บ่ตัวแรงว่าสิไปมื้อใดสิไป
ตัวแรงก็ได้ก็ไปแล้วนี่
เจ้าสิไปบ่
ไปบ่
7-8 โมง
เออเฮ็ดอายแหละกวักกันเด้อ สัญญาณนกอายเด้
เล่นบุญได้
โอ้ไปลิ้นไกลแท้ละ
คนคำพี่น้องก็มีอยู่พุ่น
เจ้าเลยเป็นแม่ของเราบ่
ลูกสาวล่า
แม่พ่อแม่พ่อ
ลูกสาวล่า
เออ
อ๋อลูกสาวล่า ไอ้ถามให้ซื้อน้องหยังก็
สวัสดี
ซื้อวันน้องวันดี
น้อง
โอ้น้องวันดี สาวปะตอนแก้วเมืองนากาย
ไปขอนี่เคี้ยวมากเฮา
ยังคนนึงแล้วไปเวียงสองคนเอ้ย
อ้าว มีสองคนมาลูกสาวเจ้า
เออ
ผู้หนึงไปทำงานเฮ็ดเวียก
นั่นแหละ
โอ้
เดี๋ยวนี้ละยังสี่
ผู้นี้ล่ะอยู่ หานยะลาวนี่
เอ้ยผู้นี้บ่
เออแม่นละ
เออเอ้ยผู้นี้
โอ้
อ้ายคนนึงได้หัน
มีอ้ายผู้หนึงแล้วก็
ผู้หญิงสอง
ผู้นี้ลูกลา
มี
ผู้หญิงละ
ซื้อซอยคอยนี่นะมัด 10,000นี่นะไม่กระแซบเจ้าเคยกินบ่
น้อง สองคน แล้วก็ผู้ล่าแล้วก็ผู้กลางไป
แต่บ่เคยกินซื้อกินละเบิ้
เอ็ดเวียก
มันบลมนะเพิ่
ง
โอ
เวียง
เห็นมันยามนะบ่อื่น
นน้อยสู
้
เจ้ากลับมาถามคอยอีกเด้อแม่หมดแล้วบ่
ผู้นี้ละอยู่หานเพื่อนนี้